ว่าราคาที่ดินนะครับเวนคืนเนี่ย นะครับใช้ราคาตลาดปีไหนอย่างไรนะครับ อยากทราบนิดหนึ่งเบื้องต้นนะครับ ว่าราคาที่ดินเรื่องของการเวนคืนเนี่ยนะครับใช้ราคาตลาดปีไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะหลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่าทดแทนที่ดินเนี้ยนะคะใช้ราคาตลาดปีไหนอย่างไรนะคะกฎหมายบอกไว้ชัดเจนนะคะ เราจะต้องนำพิจารณาทั้ง5ข้อมูลนี้มาประกอบกันโดยเฉพาะ อันที่มุ่งเน้นมานี่นะคะก็คือราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดนะคะของที่ดินนะคะก็ในกฎกระทรวงบอกไว้ชัดเจนนะคะ ว่าใช้เมื่อปีไหนนะคะก็ใช้2ปีย้อนหลังจากนี้ไปนะคะ2ปีย้อนหลังนับจากอะไรโครงการเราเริ่ม พฤศจิกายน 2568 ย้อนหลังไป2ปีก็คือพฤศจิกายน 2566 ดังนั้นเป็นภาระหน้าที่ของที่ปรึกษานะคะไป รวบรวมข้อมูลสัญญาซื้อขายจดทะเบียนที่อยู่ที่สำนักงานที่ดินนะคะอันนี้เป็นตัวแปรสำคัญ1ใน5นะคะสำคัญที่สุดเลยในการจะต้องรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาเพื่อจะเอามาพิจารณาวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะร่วมกันทั้ง5ข้อนี้เพื่อให้ได้เงินค่าทดแทนที่ดินตรงนี้ค่ะออกมาให้แก่ท่านนะคะก็ ตรงนี้ค่ะนอกจากว่าย้อนหลัง2ปีแล้วนะคะกฎหมายบอกไว้ชัดเจนต้องอยู่ภายในรัศมี2กิโลเมตรจากแนวเขตที่เราเวนคืนนะคะทั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะคะที่จะรวบรวมเราจะต้องสำรวจข้อมูลที่เสนอขายปักป้ายในท้องที่ด้วยนะคะว่าเสนอขายกันเนี่ยตารางวาละเท่าไหร่ไร่ละเท่าไหร่นะคะเพื่อจะเอามาสอบทานข้อมูลว่าข้อมูลที่เรารวบรวมได้จากสำนักงานที่ดินกับข้อมูลที่อยู่หน้างานที่เสนอขายปักป้ายเนี่ยเป็นไปในทิศทางใดรูปแบบใดนะคะต้องพิจารณาให้รอบด้านนะคะนอกจาก5ข้อนี้แล้วต้องดูข้อมูลในพื้นที่ประกอบกันด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านวิทยากรนะครับ